เพียงเธอเท่านั้นตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสุหนีถามรันเวียว่าทำไมวันนั้นเขาถึงมาทำพิธีแต่งงานช้ารันเวียบอกเขาไม่สามารถบอกเธอได้คืนนั้นอันจะสักชื่อของสุหนีที่แขนแต่รันเวียบอกว่าตัวเขาได้สักชื่อของสุหนีแล้วอันบอกรันเวียว่าเขากับสุหนีจะไปฮันนีมูนกันที่ต่างประเทศสุหนีบอกอันว่าเธอจะไม่ไปไหนกับเขาและเธอไม่ยอมรับการแต่งงานของพวกเขารันเวียบอกให้สุหนีไม่ต้องสนใจอันเพราะอันไม่สามารถทำหนังสือเดินทางได้อันบันทึกเสียงตอนที่เขาคุยกับรันเวียเอาไว้วันต่อมาอันบอกให้วิกรันเซ็นไปทำหนังสือเดินทางในฐานะพ่อของเขาเพื่อที่เขาจะได้พาสุหนีไปจากรันเวียและรันเวียจะได้แต่งงานกับเรยารันเวียบอกวิกรันว่าเขาจะไม่ยอมให้วิกรันเซ็นเอกสารให้อันวิกรันบอกให้รันเวียเซ็นเอกสารสัญญาว่าจะไล่สุหนีออกไปจากบ้านและจะแต่งงานกับเรยาแล้วมาทำธุรกิจกับเขารันเวียยอมเซ็นเอกสารวิกรันโทรบอกให้ชาชิหาฤกษ์แต่งงานให้รันเวียกับเรยาในอีกหกเดือนวันต่อมาวิกรันบอกอันว่าเขาจะไม่เซ็นเอกสารให้เพราะอันเป็นลูกนอกสมรสของเขาและรันเวียเป็นทายาทที่แท้จริงคนเดียวของเขาเท่านั้นเพียงเธอเท่านั้นตอนที่หนึ่งร้อยสิบเมนต้าบอกรันเวียว่าเธอรู้ว่าวิกรันเคยทำผิดพลาดแต่เขาก็รักรันเวียมากแม้ว่าจะไม่แสดงออกมาก็ตามวิกรันบอกอันว่ารันเวียมีสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียวในบ้านและธุรกิจของเขาอันขู่วิกรันว่าเขาจะเป่าประกาศให้โลกรู้ว่าวิกรันเป็นพ่อของเขาเมนต้าบอกรันเวียไปบอกความจริงทุกอย่างแก่สุหนีอันคิดว่ารันเวียเป็นจุดอ่อนของวิกรันและเขาจะใช้ประโยชน์จากเรื่องนี้รันเวียบอกอันว่าเขาจะไม่สามารถเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวโอเบอรอยได้อันบอกให้รันเวียร่วมมือกับเขาเพราะวิกรันนอกใจแม่ของเขาแต่รันเวียปฏิเสธต่อมารันเวียมารอสุหนีที่วิทยาลัยสุหนีกลับมาที่บ้านของเธอบอกให้ศรัทธาเก็บหนังสือเดินทางเธอไว้เพราะเธอไม่อยากไปฮันนีมูนที่ต่างประเทศกับอันศรัทธาบอกสุหนีว่าอันจะบังคับเธอไม่ได้และให้เธอสนใจแต่รันเวียคนเดียวต่อมาสุหนีกำลังไปวิทยาลัยอันพบสุหนีระหว่างทางและพาเธอมาที่สำนักงานทนายความเขาวางแผนให้ชายคนหนึ่งเอาเอกสารไปให้สุหนีสุหนีตกใจไม่ได้รู้ว่าอันเป็นลูกของวิกรันกับอาชาอันแกล้งถามเธอว่าทำไมเธอถึงอ่านเอกสารโดยไม่บอกเขาก่อน เพียงเธอเท่านั้นตอนที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดต่อมาสุนีถามเมนต้าว่ามันเป็นความจริงหรือไม่ที่อันเป็นลูกของวิกรันกับอาชาเมนต้าเข้าใจว่ารันเวียเป็นคนบอกแต่สุหนีปฏิเสธสุหนีคิดว่านี่อาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้วันนั้นรันเวียมาทำพิธีแต่งงานช้าทุกคนตกใจเมื่ออันบอกพวกเขาว่าอาชาเป็นรักแรกของวิกรันและเขาเป็นลูกชายคนโตของวิกรันเมนต้านั้นดูเรื่องนี้มาหลายปีแล้วแต่ตัวเธอก็สนับสนุนวิกรันในการปิดบังความจริงวิกรันนั้นไม่ได้ให้ความสำคัญกับตัวเขาและอาชาและยังทำลายชีวิตของพวกเขาคุณปู่ตบหน้าวิกรันที่ทำให้ทุกคนตกใจคืนนั้นเมนต้าบอกรันเวียว่าอันได้บอกความจริงแก่ทุกคนแล้วรันเวียขังอันไว้ในห้องและจะจุดไฟเผาทุกคนพยายามห้ามรันเวียรันเวียเริ่มสงบสติอารมณ์และปล่อยอันไปจากนั้นเขาบอกสุหนีว่าที่เขามาทำพิธีแต่งงานช้าก็เพราะอันได้บอกความจริงแก่เขาและที่เขาไม่ได้พูดอะไรเพราะเขาเห็นแก่อาชาคุณปู่ต่อว่าวิกรันขอให้เมนต้ายกโทษให้พวกเขาวิกรามบอกว่าเขารู้สึกละอายใจในตัววิกรันวันต่อมาสุหนีบอกเมนต้าว่าเธอติดต่อรันเวียไม่ได้และเธอขอโทษที่เธอเคยบอกว่าเธอรักรันเวียแต่เธอเข้าใจเขาผิดเพียงเธอเท่านั้นตอนที่หนึ่งร้อยสิบสองเมนต้าโทรบอกให้รันเวียคุยกับสุหนีสุหนีบอกรันเวียว่าเธออยากเจอและพูดคุยกับเขารันเวียส่งที่อยู่ให้เธอเธอเตรียมตัวที่จะไปหารันเวียอย่างมีความสุขอันพาสุหนีขึ้นรถรันเวียรอสุหนีอยู่ที่สวนแห่งหนึ่งและจัดเตรียมการเซอร์ไพรส์เธออันหักซิมการ์ดโทรศัพท์สุหนีเพื่อไม่ให้ใครติดต่อเธอได้บอกเธอว่าพวกเขาจะไปฮันนีมูนกันที่แคชเมียร์รันเวียโทรหาเธอแต่ติดต่อเธอไม่ได้อันขู่ให้สุหนีไปฮันนีมูนกับเขาไม่อย่างนั้นราเกศกับศรัทธาจะต้องตายเพราะลูกน้องของเขาที่จับตาดูทั้งสองอยู่ต่อมาอันกับสุหนีมาถึงสนามบินเมืองเดลาดูนอันโทรบอกรันเวียว่าเขากำลังพาสุหนีไปฮันนีมูนเขาจะทำลายซิมการ์ดโทรศัพท์ของเขาด้วยเพื่อไม่ให้รันเวียตามมาได้และเขาจะทำให้สุหนีเป็นของเขารันเวียขู่ให้อันอย่าได้แตะต้องสุหนีอันบอกว่าถ้ารันเวียตามหาเขากับสุหนีพบก่อนค่ำเขาจะคืนสุหนีให้และพวกเขากำลังเดินทางไปแคชเมียร์ รันเวียมาถึงสนามบินแต่วันนี้ไม่มีเที่ยวบินไปแคชเมียร์แล้วต่อมารันเวียมาที่วิทยาลัยบอกให้เรยาจองตั๋วเครื่องบินเช่าเหมาลำให้เขาโดยด่วนเพราะเขาต้องไปตามหาสุวนีเพียงเธอเท่านั้นตอนที่หนึ่งร้อยสิบสามอันกับสุวนีเดินทางมาถึงเมืองแคชเมียร์เรยาบอกรันเวียว่าเธอจะต้องไปแคชเมียร์กับเขาด้วยเพราะเธอจองตั๋วให้เขาในชื่อของเธอไม่อย่างนั้นชาชิจะไม่อนุญาตสุวนีแอบใช้โทรศัพท์ของอันแต่อันขู่ว่าเขาจะฆ่าพ่อแม่ของเธอรันเวียถูกนักเลงกลุ่มหนึ่งขัดขวางระหว่างที่เขากำลังไปสนามบินแต่เขาก็สามารถเอาชนะได้และขึ้นเครื่องบินเดินทางไปแคชเมียร์กับเรยาอันพาสุวนีมาที่โรงแรมสุวนีบอกเขาว่าเป็นความผิดพลาดที่ใหญ่หลวงที่สุดในชีวิตเธอและรันเวียจะต้องมาช่วยเธออันบอกให้เธอรอดูว่าโชคชะตาของเขาหรือความรักของรันเวียที่จะชนะจากนั้นอันพาสุวนีออกไปเที่ยวชมเมืองรันเวียก็เดินทางมาถึงแคชเมียร์สุวนีอธิษฐานขอให้รันเวียมาหาเธอก่อนค่ำเรยาถามรันเวียว่าพวกเขาจะตามหาสุวนีที่ไหนรันเวียบอกพวกเขาจะค้นหาที่โรงแรมและจะต้องตามหาสุวนีให้พบภายในสามชั่วโมงต่อมารันเวียมาที่โรงแรมที่อันกับสุวนีเข้าพักเขาขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดของโรงแรมและได้ข้อมูลรถแท็กซี่ที่ทั้งสองนั่งออกไปจากนั้นก็บอกเรยาว่าพวกเขาจะพักที่โรงแรมนี้เพียงเธอเท่านั้นตอนที่หนึ่งร้อยสิบสี่อันพาสุวนีมาร่องเรือในทะเลสาบบอกเธอว่าอีกไม่นานก็จะค่ำแล้วและเธอจะต้องเป็นของเขาฝ่ายรันเวียกับเรยานั่งรถแท็กซี่ออกตามหาเรยาถ่วงเวลาโดยแกล้งบอกรันเวียว่าเธอรู้สึกเมารถรันเวียจึงบอกให้คนขับรถไปหาน้ำมาให้เรยา สุวนีตะโกนร้องเรียกรันเวียให้มาช่วยเธอรันเวียรู้สึกเหมือนได้ยินเสียงสุหนีจึงลงจากรถและเดินสอบถามชาวบ้านเกี่ยวกับสุหนีอันบอกสุหนีว่ารันเวียจะต้องแพ้เขาและเธอจะต้องเป็นของเขาคนเดียวเท่านั้นรันเวียล่องเรือที่ทะเลสาบเพื่อตามหาเธอต่อมาทั้งสามกลับมาขึ้นฝั่งสุหนีเห็นรันเวียจึงวิ่งไปหาแต่รันเวียไม่เห็นเธอรันเวียพบรถแท็กซี่ที่อันกับสุหนีนั่งออกจากโรงแรมแต่ไม่มีใครอยู่ในรถเรยาบอกรันเวียว่าพวกเขาควรจะกลับไปดูที่โรงแรมสุหนีเห็นรันเวียนั่งหันหลังอยู่จึงเดินมาหาแต่อันมาพาเธอกลับไปที่รถแท็กซี่อันบอกให้คนขับรถขับตามรันเวียไปเพราะรันเวียจะได้ตามหาพวกเขาไม่พบ ต่อมาอันกับสุวนีมาที่ร้านกาแฟแห่งหนึ่งสุวนีเห็นรันเวียอยู่ไกลๆจึงขอให้ชายคนนั้นตะโกนเรียกรันเวียให้เธอเพราะเธอไม่มีเสียงอันมาหยุดชายคนนั้นและเห็นรันเวีย